สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะ พาเจ้า Triton สุดที่ love นะครับ รถประจำตำแหน่งนะครับในการลุยในการทำคลิปนะไปอัปเดตนะครับเปลี่ยนล้อสักหน่อยนะครับก็จะเปลี่ยนจากยาง mud terrain นะครับเป็นยางAT นะครับ AT ของ กิตินะครับกิติหรือเขาเรียกอะไรนะ GT นะครับ GT ของยางแบรนด์ GT นะครับเป็น AT ก็เป็นแบรนด์ที่ราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ศึกษาอยู่นานนะครับแบรนด์นี้ก็ ติด top 10 อยู่ในแบรนด์โลกนะครับยางที่มีคุณภาพนะก็มั่นใจได้นะครับแต่ก็อยากลองดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วอยากใส่ยางตะขาบของ GT มากนะครับของยี่ห้อ GT นะครับ แต่ว่า งบนะครับงบยังน้อยอยู่นะครับหรือ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะครับว่า ลายจะสวยไหมขนาดไหนนะครับแล้วก็เมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะจากเดิมนะครับก็เป็นล้อขอบ17นะผมก็จะไปใส่ยาง all terrain นะครับยาง AT เป็นตัวนี้ครับเบลลี่หรืออะไรเขาเรียกอะไรครับผมก็ไม่รู้นะลายนี้แต่ลายนิยมมากแล้วก็เป็นรูตรงนี้นะฮะ นี่รูช่องลมช่องเติมลมเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เราจะใส่แงกออกมานิดนึงนะครับแงกออกมานิดนึงเพื่อให้ safety นะครับ safety เวลาเข้าร่องหินร่องอะไรแล้วก็ off ก็โอเคอยู่นะครับ ยื่นใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ล้อสวดแน่นอนนะครับลายนิยมนะครับนี่ขอบ16ก็เอามาแล้วนะครับ4วงนะเดี๋ยวเราไปใส่ยางนะครับ ก็ประมาณนี้นะดูสวยงามมากนะครับสีดำดุแน่นอน ระหว่างเดินทางนะฮะระหว่างเดินทางก็มาคุยกันเรื่องยางนะครับ ตัวยางเนี้ยของยี่ห้อจิตินะครับจิติหรือ GT หรืออะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับเพราะว่าเป็นศัพท์เป็นภาษาของเขานะแต่ว่า GITI นะครับนะก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้ได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือใจผมอยากใส่ยางตะขาบมากนะครับ รบกวนนะครับ dealer นะครับหรือเจ้าของแบรนด์นะ ดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือท่านใดหรือ FC ท่านใดดูอยู่ก็ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อยากลองยางตะขาบมากก็อยากให้สนับสนุนผมหน่อยนะครับพอดีผมออกทริปบ่อยมากนะครับแล้วก็ไปลุยจะได้ดูว่าสมรรถนะของยางแบรนด์เนี้ยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดีด้วยนะครับแต่ราคาก็ย่อมเยานะครับเอื้อมถึงว่าจะทนขนาดไหนนะครับแล้วก็รับรองนะครับถ้ามันดี ครับผมใช้มันดีเนี่ยผมบอกต่อแน่นอนแล้วครับและในกลุ่มเนี่ยก็ใช้กันทุกคันแน่นอน รบกวนนะครับขอความสนับสนุนหน่อยนะยางตะขาบนะครับขอบ17ก็ได้16ก็ดีนะครับถ้ามีก็ขอสักชุดหนึ่งนะครับยาง31นะ31นะครับรถผมใส่ได้ประมาณ31นะก็จะดีมากมากเลยนะครับแต่ที่ผมไปใส่เนี่ยก็จะเป็นยาง AT นะครับเป็นยางตัว all terrain นะครับเพราะว่าผมจะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับยางใส่ยางมัดเนี่ยตอนนี้ทุกท่านก็ฟังเสียงดูนะฮะ เนี่ยดังนะ ไม่ไหวนะครับเวลาเดินทางไกลนะครับมันจะหอนแล้วก็มันสั่นนะครับเวลาวิ่งพวงมาลัยเราก็จะสั่นหน่อยเพราะว่ายางมันเป็นบั้งนะครับ ถึงจะตั้งศูนย์ถ่วงล้อมาอย่างดีก็ยังสั่นอยู่นะก็ต้องทำใจนะครับแต่ว่าดูแล้วผมใช้มาเกือบปีละไม่ไหวแล้วนะครับต้องเปลี่ยนมาเป็น AT ละนะแล้วก็เวลาลุยป่าค่อยๆเอาชุด mud terrain ใส่นะครับยางบ้างหรือยางตะขาบใส่นั่นเองนะก็ฝากนะครับฝากเจ้าของแบรนด์ยางด้วยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับออกทริปผมจะได้โฆษณาให้เต็มที่เลยนะ <laughs> ก็จะถึงร้านละยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูยางกันดีกว่าครับก็มาถึงแล้วนะครับร้านรอบเมืองการยางนะนี่นะครับ เป็นร้านล้อแม็กนะครับ อยู่ข้างอู่เก่าผมนี่เองนะครับอยู่คอสะพานหาดคูเดือนะครับจังหวัดอุบลก็จะใส่ยางตัวนี้นะแต่ว่า <laughs> ผมโทรมาบอกเขาว่าใส่ตัวนี้ไว้นะครับพอดีได้ล้อแม็กลายนั้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวให้เขาถอดแล้วก็ใส่ใหม่นะครับใส่ลายใหม่ตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับ ลายเขาเรียกลายอะ ลูกโม่นะครับผมเรียกลูกโม่นะตัวนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับจิตตินะครับจิตติก็ AT 70นะครับ70ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับเป็นยาง all terrain พอดีอยู่ที่นี่มีนะครับเป็นปี 2019 นะ ก็ยางค่อนข้างที่จะห่างอยู่นะครับแล้วก็ มีร่องรีดน้ำที่ชัดเจนนะร่องรีดน้ำที่ชัดเจน ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ดอก เนื้อยางดอกยางนี่สูงนะครับเยอะนะเยอะหมดยากนะครับ แล้วก็มีตัวกาด กันแก้มยางก็ถือว่าโอเคเลย นะซีรีส์ยางที่ผมใส่นะครับ265 70 R16 นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มากนะ นี่สวยงามสวยงาม นะครับ ยางปี 2019 นะครับก็ปีเดียวไม่เป็นไรนะครับ เอาสนับสนุนมาเราก็จัดนะครับจัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนใส่แม็กนะครับเพราะว่าแม็กนี้ผมไม่เอานะครับตอนนี้ก็ไล่ถอดนะครับถอดล้อเก่า ล้อแม็กเก่าออก มาโทรบอกไม่ทันนะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอดีได้แม็กลายใหม่มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมกันเองนะครับ นี่ เยตินะครับยี่ห้อจิตตินะนี่นะครับล้อแม็กยางนะครับยาง AT จะได้เงียบๆหูหน่อยนะ ดอกค่อนข้างที่จะลึกนะครับดอกลึก ก็ใช้กันยาวๆนะใช้กันยาวๆก็จะเป็น LT นะครับ LT 265 70 R16 117/114S 8 PR นะครับ8ชั้นนะครับผ้าใบก็ถือว่าแข็ง ครับแข็งแต่จริงแล้วอยากได้6นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร8ก็ยังดีนะครับดีกว่ายางมัดตัวเดิมนะตัวเดิม10ชั้นแข็งเป็นแข็ง <laughs> นะ นี่ครบ4แล้วนะครับ รออยู่นี่ ถ้าได้สนใจก็ทักผมมาได้นะครับราคาพิเศษแน่นอนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ16 งานไทยเราครับไม่ใช่งานเลนโซ่นะครับหน้า8นะหน้า8ขอบ16หน้า8นะครับออฟเซ็ตน่าจะ0นะครับตัวนี้ ไม่ยื่นนะครับพอดีกับซุ้มล้อเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นพอดีกับซุ้มล้อเดิมถ้าใส่โป่งไปก็จะไม่ถึงโป่งนะเมื่อใส่ กับแม็กไปยางกับแม็กก็จะดูสวยๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น117นะครับตัน2นะน้ำหนักที่ตัน2ความเร็วอยู่ประมาณ180นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรองรับได้180กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็โอเคนะครับรองรับ ยางหนึ่งเส้นรับน้ำหนักได้1ตัน200เศษนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า117นี่นะฮะ เป็นดัชนีของยาง นะตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ นะก็จะเป็น ดูนะครับแต่เน้นทางเรียบนะครับ ลูกลังได้ลุยได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าลุยจ๋าเลย ผมก็จะไปเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะเก็บไว้นะเอาชุดนี้ใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จิตตินะครับจิตติภาษาพูดทางการไม่รู้นะครับขออภัยด้วยนะครับเจ้าของแบรนด์นะ สวยงามนะครับสวยงามโอ้เดี๋ยวใส่ปอกด้วยนะครับมันต้องมีปอก โช้คอัพนะครับก็เป็น Profender นะนู่นเห็นไหม สูงเข้าไปอีกวับนี่ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับดูดีนะครับดูดีขนาดซีรีส์ยางก็265 70 R16 นะครับ ก็โอเคเลยนะ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับดูสังเกตว่ามันยื่นออกมาเยอะเลยนะครับนี่นะฮะ ยื่นกว่าเดิมนะครับตัวนี้ก็จะไม่ยื่นนะล้อเล็บเหี่ยวผมเนี่ยครับมันจะเข้าไปในซุ้มนะเห็นไหม แต่ล้อหลังนี่โอ้โหอลังการเลยนะฮะนี่ ยื่นสวยเลยนะสวยเลย ดูดีกำลังสวยกำลังสวยนะครับขนาดนี้นะ นี่เห็นไหมเห็นโป่งล้อไหมครับ กำลังดีกำลังดี ดูดีเลย กับล้อแม็กตัวนี้นะครับออฟเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวดูให้ นะครับนี่นะครับ ลูกโป่งยื่นสวยงามมากนะครับ พอดีนะครับแต่ว่าตัวหลัง ล้อเดิมที่เป็นมัตเตเลนนะมันเข้าไปในซุ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางดีกว่าตัวนี้ก็จะเป็นขอบ16นะครับหน้า8นิ้ว ออฟเซ็ตนะครับ ET -25 นะนี่นะฮะ -25 ยื่นพอดีนะครับยื่นสวยกับโป่งล้อ นะแต่ถ้าเป็นล้อรถที่ไม่มีโป่งล้อนะครับ ถ้าเป็นแก้มเดิมๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะยื่นออกมาเยอะเกินไปนะครับถ้าของผมมันมีโป่งล้อยื่นออกมาประมาณ2นิ้วนะมันก็จะพอดีนะครับยื่นเลยโป่งล้อมานิดนึงนะครับก็สวยงามนะสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะ นี่อันเดิมมันจะไม่ยื่นใช่ไหมอันเดิมมันจะพอดีนะครับล้อเดิม เห็นไหมตำแหน่งนี้นะตำแหน่งมันจะไม่ยื่นมันจะพอดีซุ้มล้อนะครับพอดีโป่งล้อเลยนะ ด้านหลังเห็นไหมแต่ว่า ถ้าเป็นตัวนี้ก็ ยื่นนะครับยื่นออกมาอ๋อผมลืมนะครับลืมผมใส่ไอตัว รองนะครับ spacer รองออกมาอีกนะนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่ง ก็เลยทำให้ยื่นออกมา อลังการเลยนะครับแต่ก็ดูสวยนะดูดุดูใหญ่ขึ้นนะดูใหญ่ขึ้นเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้างขวานะก็ยื่นออกมาหน่อยนะก็จะเป็นล้อสุดสลวดหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ปัญหาของเจ้า Triton นะครับ ทุกท่านไม่ใช่ว่าจะสุ่ม4สุ่ม5เปลี่ยนล้อ16ใส่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวเจ้าคาลิเปอร์เบรกนะครับจานเบรกเขาใหญ่กว่าเดิมคาลิเปอร์เบรกเขาก็ใหญ่นะครับ มันก็เลยจะอาจจะนี่ครับนี่เกือบนะอันนี้ก็ประมาณเซนหนึ่งอยู่นะครับก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะปกติแล้วเนี่ยจะ ติดนะครับถ้าเป็นล้อแบบไม่ใช่สเปคของเขาก็จะติดหน่อยนะครับก็อันตรายนะอันตรายก็ ควรลองก่อนนะลองมาใส่ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะไม่งั้นแย่นะครับไม่งั้นแย่เสียเงินทิ้งเฉยๆนะครับอย่าซื้อเลยนะครับต้องมาที่ร้านแล้วก็ลองใส่ดูก่อนนะครับแต่ล้อตัวนี้ผ่านนะเพราะว่าเขาทำหลบ ไอตัว พื้นแม็กเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาทำหลบนะครับหลบคาลิเปอร์เบรกโดยเฉพาะนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะโอเคเลย ขนาดนี้ครับปัญหาเกิดนะ ปัญหาเกิดก็คือว่านะล้อมันยื่นออกมาครับผมใส่ spacer จากล้อเดิมนะจากล้อเก่าอยู่ออกมานิ้วหนึ่ง เวลาเลี้ยวนะครับพอใส่ตัวนี้ไปไม่ได้ถอด spacer ออกก็ ทำให้เวลาเลี้ยวครับก็ติดซุ้มล้อนะครับติดเยอะเลยนะครับตัวนี้ติดเยอะเลย เข้าไปเยอะเลยก็เลยต้องเอา spacer ออกนะครับ นะด้านหน้านะครับเดี๋ยวด้านหลังไม่ยากนะดูก่อนว่าถ้ามันสวยก็ไม่เอาออกนะครับเพราะด้านหลังไม่มีปัญหาเลยด้านหน้าคือวงเลี้ยว มันจะติดซุ้มล้อนี่นะนี่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายล้อซ้ายก็จะติดตรงนี้นะครับ ต้องระวังกันด้วยนะฮะนี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับในการเลือกดูล้อมงล้อแม็กด้วยออฟเซ็ตนี่ก็คือสำคัญนะครับแต่ว่าผมต้องการล้อมันยื่นนะครับแต่นี้มันยื่นออกมาอยู่แล้วไงเดี๋ยวเราเอา spacer ออกจบเลยนะครับจบเลย นี่นะครับก็ไม่ยื่นละ เลื่อนเข้าไปนะครับเลื่อนเข้าไปนิดนึงนะครับออกนิ้วหนึ่งเห็นไหมจากล้อเดิมนะครับล้อเดิมมันก็จะยื่นๆหน่อยนะครับยื่นหน่อย นี่ก็ เข้าไปข้างในล้อจะเข้าไปข้างในทำให้วงเลี้ยวมันไม่ติดนี่นะฮะเวลาเราเลี้ยวมันก็จะไม่ติดตัว นี่ อาจจะติดหน่อยช่างมันนิดเดียวนะครับแต่ว่าตอนแรกมันติดตั้งแต่นี่เลยนะมันติดตั้งแต่ที่นี่ <laughs> ติดที่ดันไปนู่นเลย <laughs> ก็เลยต้องเอา spacer ออกนะครับเอา spacer ออก นี่นะฮะ ตัวเจ้า spacer ตัวนี้ของผมก็นิ้วหนึ่งนะนี่ เห็นไหมครับ ตัวยืดรองออกมานะครับ ทำให้ล้อมันสวดแล้วก็เอาออกนะ ก็จะให้เป็นปกตินะครับเพราะว่าออฟของล้อนี้ค่อนข้างที่จะยื่นอยู่แล้วนะ ล้อเดิมไอ้ล้อใหม่เนี่ยฮะ ล้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะยื่นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ อ๋อสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ นี่นะครับผมก็อยู่ที่ร้านนะครับรอบเมืองการยางนะล้อก็เยอะแยะเลยนะครับนี่ในร้าน มีเยอะแยะนะครับนี่ก็พี่เตี้ยนะครับเจ้าของร้านนะ นี่ก็เพิ่งถอดออกมานะครับเข้ากับ Z Edition เลยนะ ล้อยังใหม่ๆอยู่เลยนะนี่นะ แล้วก็มียางเยอะแยะเลยนะครับพาชมร้านก่อนดีกว่านะครับ ยางก็จะเป็นยางพวก A ลง AT เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ นี่ AT High Terrain HT ก็มีนะครับ ยางรถเก๋งก็มีนะนี่ล้อขอบ15นะครับ นี่สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับเป็นลาย นี่นะฮะของ SSW นะครับก็คลิปเลยนะดูผมดูมารอบนึงแล้วเบาวิวเลยนะครับงานก็ 3A นะงานไทย ยางนี่นะครับเยอะเลยครับเยอะเลยเห็นไหม ยางถอดจากรถป้ายแดงก็เยอะนะครับเพราะว่าเขามาเปลี่ยนเป็นยาง MT กันนะ นี่นะฮะรถ10 ล้อก็มีนะไม่ใช่เฉพาะรถเล็กนะครับ นี่นะฮะ อ๋อสวยงาม นี่ล้อมีแต่ลายที่สวยทั้งนั้นเลย นี่ มือหนึ่งมือสองเยอะแยะนะครับอันนี้ก็ติดต่อได้นะครับนี่มือหนึ่งนะครับของทรอ นี่เห็นไหมครับ5 รู 6 รูขอบ17ขอบ20มีหมดเลยนะครับ มือสองกองเต็มเลยนะไม่ได้พูดเล่นนะครับนี่ อาณาจักรมือสองทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่ล้อลายที่สวยนะ นี่เห็นไหม โอ้ แวบๆวับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ มือสองทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งดีกว่า นะ นี่ครับก็เป็นกล่อง มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งนี่ยางที่ผมใส่คือแบรนด์ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยว กลับไปบ้านนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบรนด์นี้มายังไงไปยังไงนะครับเพราะว่าสอบถามเจ้าของร้านแล้วว่าเป็นยังไงที่มา อย่างลึกนิดนึงนะครับลึกนิดนึงนี่ก็เป็นล้อมีทุกยี่ห้อนะทั้งคอสมิกก็มีเลนโซ่ก็มีงานไทยงานโอ้เยอะแยะนะครับแล้วแต่ราคาแล้วแต่เราจะซื้อไหวขนาดไหนนะครับมีทุกราคาทุกเฉดนะครับ ทุกลายผู้ผิดนะครับนี่ ของเต็มเลยอาณาจักรมือสองนะฮะ ไม่ได้น้อยๆนะ ยางมีทั้งป้ายแดงมีทั้งใหม่นะครับ หลังจากออกจากร้านนะครับออกจากร้านมาก็ ความรู้สึก หนึ่งอย่างเลยนะครับคือเงียบนะ <laughs> เงียบมากนะครับเงียบมาก คือว่าปกติครับเป็นยางมัดเทเลนนะครับยางบ้างมันก็จะดัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่มีเสียงนะครับความนุ่มนวลนะเมื่อผ้าใบมันน้อยลงนะครับแล้วก็เป็นยางที่นิ่มนะไม่ยางไม่แข็งเหมือนยาง MT ก็ทำให้ส่งผลรอยต่ออะไรต่างๆของสะพานนะครับหรือหลุมเหลิมมันก็นิ่มขึ้นนะครับนิ่มขึ้นบวกกับช่วงล่างที่ทำมานะครับ กับพวกโช้คอัพมันก็ทำให้รู้สึกมันนิ่มขึ้นนะครับการเกาะถนนยังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอะไรมาก ศูนย์ก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมนี่ไปตั้งนะครับพอดีวันนี้ติดธุระใส่ยางอะไรเสร็จก่อนแล้วค่อยไปตั้งศูนย์วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ตัวเนื้อยางเนี่ยครับก็ถือว่าผมมองไว้เป็นปีแล้วนะยางตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับใช้ได้ ไม่มีปัญหานะครับ นิ่มดีนิ่มดีนะครับแล้วก็รอยต่อต่างๆโอเคเลยนะ feeling ในการเกาะถนนก็น่าจะโอเคแหละเพราะว่าเขารองรับ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ไม่ได้วิ่งถึงขนาดนั้นนะครับอย่างมากผมก็วิ่งแค่140นะครับอย่างเยอะละอย่างเยอะแล้วเพราะว่าไปกับครอบครัวถ้าไปคนเดียวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอากาศก็ร้อนนะครับเหงื่อผมก็ออกเพิ่งออกจากร้านมานะครับแล้วก็ตากแดดนะ ยังร้อนอยู่นะกำลังเริ่มเย็นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านนะครับแล้วเรามานั่งคุยกันว่าประวัติของเจ้า แบรนด์จิตินี่ครับมันมีมาเป็นมายังไงอะไรยังไงนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะ เจ้าของแบรนด์ยางต่างๆนะครับพอดีผมอยากได้ยาง mud terrain มากนะครับท่านใดที่อนุเคราะห์นะครับ <laughs> อนุเคราะห์ส่งมาให้ผม test หน่อยก็ดีนะครับผมก็อยากได้ยางขอบ17นะ17ก็ได้16ก็ดีนะครับเป็นยางไม่เกินขอบ31นะครับขนาด31เพราะว่าถ้าเกินนี้ผมต้องทุบซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นขอบคุณมากๆจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
ครับผมหลังจากที่ ไปใส่ยางเรียบร้อยนะครับที่ร้านนะครับร้านของพี่เตี้ยนะครับรอบเมืองการยางนะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวยงามนะนี่ เป็นยังไง นะ เรามาคุยกันนะครับที่มาของเจ้ายางจิตตินะครับจิตติก็คือว่านะ เป็นแบรนด์เดียวกันกับ GT นะครับเป็นเจ้าของเดียวกันกับ GT Radial นะครับแต่ว่าทำแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่ออัปเกรดนะครับ เปิดมาอีกแบรนด์หนึ่งก็ให้มันเกรดสูงขึ้นกว่า GT Radial นะครับก็เป็นเกรดที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสรุปว่าเป็นเจ้าเดียวกันนะครับกับ GT เจ้าของเดียวกันกับ GT Radial นะครับแต่ว่าคนละโรงงานผลิตก็คือทำให้เป็นแบรนด์สูงขึ้นมานะครับก็อย่าง บิตโตนนะครับดีสโตนอย่างเงี้ยนะดีสโตน ก็ประมาณนี้นะครับก็อาจจะไอแบรนด์ที่เป็นสโตนเนี่ยก็จะเป็น เจ้าของเดียวกันแต่ว่าทำเป็นเกรดนะครับเกรดล่างเกรดกลางเกรดบนอย่างเงี้ยครับก็เป็น 3-4 แบรนด์ขึ้นมานะครับก็ทำแล้วแต่เกรดตัวนี้ก็จะเป็นเกรดบนของแบรนด์ ของเขานะครับก็คือจิตตินะครับก็ชื่อมันคล้ายๆกันไงนะครับนั้นก็ GT ตัวนี้ก็จิตตินะครับ อาจผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ <laughs> ก็เป็นคร่าวๆกันแล้วกันนะครับสำหรับที่มาของยางนะครับส่วนยางตัวนี้ผมก็ดูใน Formula 1ก็มีใส่นะครับก็มีติดในรถ Formula 1ก็จะเป็นติดแบรนด์ที่ติด top 10 ในแบรนด์โลกนะครับแบรนด์ยางของโลกนะครับก็ยังอยู่ใน top 10 ก็ถือว่าใช้ ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้นะ เจ้ายางจิตินะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นยาง AT 07 นะครับนี่สวยงามนะครับสวยงาม ไม่ธรรมดา นะ ด้านหน้าผมไม่ได้ใส่ spacer ยื่นออกมานะครับมันก็จะซักเข้าไปเพราะว่ามันติดนี่เวลาเลี้ยวนะครับเมื่อกี้มันดูสวยแหละนะครับจะดูบึกเหมือนคนเล่นกล้ามนะครับแต่ว่าเวลามันเลี้ยวมันติดนี่นะด้านหลังผมเอาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรทำไมผมไม่เอาเข้าให้มันเหมือนด้านหน้านะครับเวลาเข้าป่าเจอพิงร่องพิงอะไรเนี่ยตัวนี้ยางก็จะเข้าร่องบังไอ้ท่อนนี้ไว้นะครับท่อนนี้ไว้ส่วนหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ safe ได้ระดับหนึ่งเลยแหละนะ แล้วก็ถ้ามี side rail ขึ้นมานะครับก็จะ safe ได้เยอะเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะตัวยางก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ดีหน่อยคือว่าดอกยางเขาลึกนะลึกแล้วทำให้มันหมดช้าลงแล้วก็ มีไหลยางด้วยนะครับมี safety ไหลยางด้วยก็ถือว่าโอเคนะเวลาปีนของปีนหินระดับหนึ่งนะ ลุยได้ระดับหนึ่งนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับจะถามว่าจะลุยจ๋าเหมือนไอตัว ยางมัดเลยเหมือนตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เหตุนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เก็บตังค์ซื้อยาง mud terrain อีกทีหนึ่งหรือนะครับหรือ dealer ท่านใดนะครับท่านใดหรือเจ้าของแบรนด์ยางท่านใดนะครับอยากสนับสนุนก็จะขอบคุณมากเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ขอสปอนเซอร์อย่างเดียวนะครับหมดเยอะมากเลยกับรถ <laughs> นะเป็นยาง MT นะครับเป็นยาง mud terrain นะครับซีรีส์ขอบ16นะไม่เกิน31นิ้วนะครับก็โอเคเลยนะ265 70หรือ265 75ก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะขอให้เป็นขอบ16นะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูดีด้านท้ายดูดุเลยนะครับเพราะมันยืดออกมานะมันก็จะเป็นแบบ เหมือนคนเล่นกล้ามเลยนะอู้ นี่ด้านข้างเห็นไหมครับ เลยซุ้มอ่ะเลยโป่งล้อครับแต่ด้านหน้าพอดีโป่งเลยนะสวยงามสวยงาม ไม่มีดูไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือสีขาวตามสไตล์ตามเทรนนะครับโอ้ สวยจริงๆนะก็ถือว่าโอเคนะล้อลายนี้นะครับ ก็ออฟ-25นะ ใส่ Triton พอดีนะครับ กระโปรงล้อนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะใส่ Triton ได้ไม่ติดคาลิปเปอร์เบรกนะครับด้านหน้านี่ต้องสำคัญมากเพราะว่าจานเบรกเขาใหญ่คาลิปเปอร์เบรกไม่ติดนะครับเหลือเยอะ เหลือเยอะนะเหลือเยอะ นะแล้วก็ตรงบ่าตรงนี้บ่านี้ก็ยังเหลือเยอะนะครับนี่เปิดไฟให้นี่ฮะ บ่าตรงนี้เหลือเยอะ ช่วงระยะห่างระหว่าง พื้นกระทะนี่ครับตัวพื้นกระทะเนี้ย กับคาลิปเปอร์เบรกก็ห่างกันเป็นเซนอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคเลย นะ ไม่มีปัญหานะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาเจ้า Triton นะครับลูกสุดที่ love นะไปเปลี่ยนล้อใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่นะในการ feeling นะครับในการขับก็ถือว่านิ่มกว่าเดิมนะครับนิ่มกว่ายาง mud terrain แน่นอนนะครับเพราะว่า ยางดอกบั้งเนี่ยเขาหนานะครับเน้นแข็งแรงนะเวลาลุยปงลุยป่าเกาะหินอะไรเนี่ยมันทำให้ไม่ฉีกนะครับแต่ตัวนี้ก็อันตรายหน่อยนะครับแต่ก็8ชั้นนะ8ชั้นแต่ตัวดอกยางเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันน่าจะเนื้อยางจะนิ่มกว่ายาง mud นะเวลาลุยหินลุยอะไรคมๆเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับมันอาจจะฉีกได้นะครับฉีกก็อันตรายนะอันตราย ในการวิ่งก็โอเคยังเหลือสมรรถนะในการลองวิ่งน้ำนะครับวิ่งหน้าฝนยังไม่ได้ลองพอดีวันนี้อากาศร้อนมากไม่มีแดดไม่มีฝนเลยมีแต่แดดล้วนๆนะ <laughs> ก็จบนะจบแล้วประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย